คลิปวิดีโอในวันนี้ผมจะเอาตัวละครจาก ITALIAN BRAIN ROT มาแข่งกันด่านสุดมหาโหดที่ผมสร้างขึ้น จะมาดูกันว่าตัวไหนจะสามารถรอดออกไปแล้วชนะเป็นคนแรกฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์แล้วไปดูกันเลย let's go
สวัสดีครับ Official
โอเคครับผมเรามาดูกันว่าตัวแรกที่ผมจะเอามาทดลองเนี่ยเป็นตัวอะไรกันครับคือมันมีทั้งหมดหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นคาปูชิโน่แอสซาซิโนตุงตุงซาฮูล่าแล้วก็จะมีบาลาลีน่าคาปูชิน่ามีบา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 ดปิมมีอาตาลาเลโลตาลาลาแล้วก็จะมีลิลิลิลาลีลาแล้วก็จะมีเป็นอ่าบอมบาดิโดโคโคโดมาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยจะสามารถรอดออกไปจากด่านที่ผมสร้างขึ้นหรือเปล่านะมันจะเป็นแบบโหยมีด่านไฟด่านใบไม้ด่านแบบเต็มอะไรเต็มหมดเลยนะฮะแล้วก็จะมีด่าน secret ลับที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ด้วยก็ตัวแรกที่ผมจะมาทดลองกันก็คือจะเป็นคาปูชิโน่แอสซาซิโน่นะครับก็อย่างแรกเลยให้เราทำการเหยียบปุ่มนี้ก่อน เหยียบเสร็จปุ๊บอ่าแล้วเราก็ทำการวิ่งไปตรงนู้นเพื่อแปลงร่างนะครับทุกคนจะแปลงร่างยังไงใช่ไหมมาดูกันหนึ่งสองสามเหยียบเลย ชึบจึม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 เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมเป็นแอสซาซิโนคาปูชิโน่ไปเรียบร้อยแล้วหรือว่าคาปูชิโน่แอสซาซิโน่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับมาแล้วนะฮะ buff ที่เราจะได้จากตัวละครนี้ก็จะเป็น jump boost สองนะครับแต่ว่าเลือดยังเท่าเดิมอยู่ก็คือตัวนี้จะสามารถกระโดดสูงได้มาดูกันว่าผมจะสามารถรอดจากที่นี่หรือเปล่านะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ให้ตัวเอ้ยลืมบอกเลยแต่ละคนเนี่ยชอบตัวตัวละครอะไรกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้เลยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะกันนะครับผมผมจะรู้ว่าทุกคนเนี่ยชอบตัวละครไหนกันบ้างนะครับมาดูกันเลยว่าเราจะรอดหรือเปล่าชึบด่านแรกโอเคได้อยู่ได้อยู่มันแค่ร้อยหน่อยไม่ยากมากต่อไปชึบโอเคได้อยู่ ได้อยู่ครับผมตอนนี้เราจะกระดาษน้ำที่เป็นด่านน้ำพิษเออโอ้โหก็คือว่าตัวละครนี้มันไม่ได้ไม่ได้มี buff แบบพวกกันนงกันน้ำหรือว่ากันฟงกันไฟนะครับก็เลยไปได้ไม่ไกลมากประมาณผมให้ตัวละครนี้อยู่ประมาณอ่าประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับก็คือไม่สามารถไปต่อได้ก็อยู่ประมาณตรงนี้นะฮะแล้วทำการเล็งไว้แล้วโอเคนายอยู่ตรงนี้แล้วกันนะเพื่อนนะเพราะว่านายไปได้ไม่ไกลก็ตัวแรกก็อาจจะอ่อนแอนิดนึงครับเพราะว่าเข้าใจครับมันจะเป็นเด็กอะเนาะเออน่ารักน่ารักตะมุตะมีนะครับก็เป็นแบบกาแฟดินจานะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองกันดีกว่าชื่อว่าตุงตุงตุงซาฮูล่าผมว่าตัวเนี้ยทุกคนน่าจะรู้จักกันเยอะมากๆเลยแต่ทุกคนรู้ไหมว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเคยมีมาก่อนคืออีสรูปนี่เลยมันคือโฆษณาเก่ามากมันคือไม้ฮูเทคฮูเทคนะครับโคตรเก่าเลยนะฮะโอเคเราทำการเหยียบแป้นก่อนชึบแล้วก็ทำการว้าไปตรงนู้นแล้วก็ทำการแปลงร่างเห็นปะมันคิดว่าแปลงร่างโอเคเราทำการมองไปทางนู้นแล้วก็เหยียบเลย แปลงร่างยามาแล้วครับทุกคนครับตอนนี้เราเป็นตุงตุงกันนะครับตุงตุงก็จะมี buff เป็นอ่า regeneration หนึ่งนะครับถาวรแล้วก็จะมีเป็น strength สี่แล้วก็จะมีเลือดเพิ่มมาสองหัวใจขึ้นนะครับบอกเลยว่าโคตรเก่งก็สามารถแบบตีเดียวหัวแตกได้ผมจะลองกับวัวแล้วกันนะชึบเดี๋ยวลองตีวัวโป๊ะโอ้โหตีทีเดียวตายเลยครับมาดูกันว่าตุงตุงตุงของเราจะสามารถรอดจากกับดักสุดมหาโหดได้หรือเปล่าจะสามารถชนะแคปปูชิน่าคาเอสซิโน่ได้หรือเปล่านะครับมาดูกันเลยไปครับทุกคนลุยเลยเย็บชึบไปครับตุงตุงตอนนี้วิ่งแล้วครับตุงตุงชึบ ชึบแล้วก็เจอกระดานน้ำโอ้โหจะรอดไหม อุ้ยได้อยู่โอ้โห ตายกระดานลาวาได้เดียวเองโอเคผมขอรอบหนึ่งแปลงร่างคืนแล้วครับได้ buff เหมือนเดิมเลยมาขอรอบหนึ่งนะลองรอบหนึ่งเมื่อกี้ผมน่าจะพลาดเองชึบไปครับทุกคนดีรอครับชึบได้อยู่โอเคลงด่านน้ำแล้วก็รีบขึ้นเห็นปะไปได้ไกลอยู่รอบนี้ลงลาวาโอ้ย เป็นลาวาปลอมนะครับทุกคนนะตอนนี้เป็นลาวาปลอมโอเคเราทำการโดดลงไปมากอุ้ยทีเดียวชึบชึบทีเดียวโอ้ไม่น่ารอดไม่น่ารอดจริงด้วยนะฮะเราได้ไปถึงด่านแค่เบอร์รี่เท่านั้นสำหรับตุงๆนะครับผมได้ทำการแค่ด่านด่านเบอร์รี่เท่านั้นนะฮะก็หูยก็ไกลอยู่นะจริงอ่ะหูยเกือบถึงด่าน secret ลับเลยเนี่ยโอ้ก็ถือว่ามาไกลมากเลยครับต่อไปเราจะเป็นเราจะไปดูกับตัวละครที่มีชื่อว่าบาอาบาบาเลริน่าคาปูชิน่านะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงอย่างแรกเลยทำการกดเหยียบเสร็จปุ๊บแล้วก็วิ่งไปตรงนู้นโอเคตอนนี้เราเป็นตรงๆอยู่โอเคเราทำการเหยียบเพื่อแปลงร่างชึบมาแล้วครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับก็คือตัวของเขาจะได้ buff เป็น speed สองแล้วก็ jump boost นะครับเพราะว่าเขาเป็นนักบัลเล่นะครับเลยอาจจะมีแบบพวกทักษะในการวิ่งหรืออะไรนะว่องไวขึ้นนะครับดีไหมปะวิ่งว่องไวมากแล้วก็มีแบบกระโดดสูงด้วยก็ถือว่าเจ๋งนะครับผมนี่กระโดดถีบนี่แน่โอเคมาดูกันว่าจะสามารถรอดได้หรือเปล่านะสำหรับด่านนี้ก็อย่างแรกเลยหุ้ยกระโดดสูงนะครับตอนนี้โอเคไปได้อยู่ชึบแต่ผมคิดว่าอาจจะไม่ผ่านบางด่านนะเพราะว่าอุ้ยเช่นด่านนี้ได้อยู่ครับโอเคลงลาวาค่อยไปโอ้โหได้อยู่โอเคต่อไป จะรอดไหมเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยโอเค เราทำการลงด้านล่างแล้วขุดครับขุดครับผมขุดครับไม่รอดครับผมติดไฟตายครับตอนนี้โอ้โหเรามาถึงด่านด่านตะบองเพชรนะครับก็ถือว่าโคตรเก่งแล้วนะฮะมาถึงด่านตะบองเพชรได้นะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพราะว่าผมว่ามันมีทักษะในการวิ่งเลยอะไรเงี้ยค่อนข้างไวนะครับเดี๋ยวทำการซ่อมด่านเพิ่มเติมนะเพื่อให้ตัวอื่นเนี่ยได้มาลองเล่นต่อนะครับเพราะว่าผมจะไม่ทำผมจะแบบไม่ให้มันแบบว่าไปข้างบนนะเดี๋ยวมันโกงเกินไปอยากอยากให้ไปด้านล่างเพราะว่าเพื่อแบบความสนุกจะดูว่าตัวไหนมันสามารถถึงแล้วออกจากด่านนี้ได้ด้วยนะครับก็อยู่ประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับผมต่อไปนะครับตัวที่เราจะไปดูต่อไปก็คือตัวต้นไม้หรือว่าบิมบิมปัตตปิมนี่เองนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงอย่างแรกเลยทำการเหยียบเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำการแปลงร่างคืนนะครับผมก็หนึ่งสองสามแปลงร่าง มาแล้วครับทุกคนครับมาแล้วบิมบิมปัตตปิมนะครับก็ตัวนี้จะได้ buff เป็นอ่า slowness นะครับแต่ว่า slowness นี่คือจะวิ่งช้ามากๆเลยจะมีเลือดเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยจะมีทั้งหมดประมาณอ่าสองหลอดนะครับที่ได้ slowness ผมคิดว่าเพราะว่าตัวละครเนี้ยมันค่อนข้างจะตัวใหญ่เกินนะครับแล้วก็มีใบไม้เต็มตัวไปหมดเลยไม่รู้ว่ามันเอามาทำไมนะครับใบไม้เนี่ยเออติดตัวมาเฉยเลยโอเคทำการวิ่งไปเลยครับโอ้ยมาดูว่าตัวใหญ่กับการที่แบบว่ามี slowness จะสามารถรอดจากที่นี่หรือเปล่าตัว slowness เนี่ยมันเดินช้ามากอุ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเคขึ้นชึบลงลาวาลาวาปลอมมาทุกคนครับโอเคลาวาปลอมแต่น้ำจันเจ็บโอเคหรือว่าจะมาได้แค่นี้เพราะติด slowness จริงด้วยไปเลยจ้าไปยืนกันเลยจ้าสองคนเลยนะครับผมก็เป็นตุงตุงกับบิมบิมปัตตปิมนะฮะได้อยู่ด่านนี้เพราะว่าไปได้ไม่ไกลนะครับถึงบิมบิมปัตตปิมเนี่ยเขาจะเลือดเยอะนะครับแต่ว่าเขามี slowness ที่แบบตัวช้าเกินไปจะไม่สามารถออกด่านเบอร์รี่ได้นะครับก็ถือว่าประมาณนี้สองคนนี้นะฮะโอ้โหแสดงว่าใครได้ใครที่แบบมี buff วิ่งเร็วอึดด้วยแล้วก็มี regeneration แบบว่าแบบเลือดเร็วขึ้นอะไรเงี้ยจะสามารถผ่านไปได้ครับมาดูว่าตาดาราเรโลตาราเนี่ยจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้หรือเปล่านะครับอย่างแรกเลยทำการเหยียบเสร็จปุ๊บแล้วก็วิ่งมาตรงนี้ เปลี่ยนร่างเลยครับ มาแล้วตาราเรลตาลาเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ของในตัวกันอุ้ย buff อะไรบ้างเนี่ยโอ้โหตอนนี้เรามี buff speed นะครับวิ่งไวขึ้นมี buff dolphin ว่ายน้ำเร็วนะฮะแล้วก็จะมี resistance สามด้วยแบบถึกขึ้นแล้วก็มี buff อ่าดำน้ำไม่จำกัดจะเป็น water breath breath นะครับผม breathing นะครับแล้วก็จะมี night vision มองเห็นตอนกลางคืนได้ด้วยแล้วก็สามารถมองเห็นในน้ำได้ด้วยนะฮะก็จะมี regeneration สองด้วย buff โคตรโกงเลยแบบไอ้ฉลามใส่รองเท้าตาราเรลตารานี่มัน buff โกงชะมัดเลยทุกคนโอเคแต่ว่าเลือดยังเท่าเดิมนะมาดูว่าจะสามารถรอดจากที่นี่ได้หรือเปล่านะอย่างนี้ได้เลยจาดไฟชึบ เฮ้ย เลือดแทบไม่ลดเลยทุกคนชึบชึบดำน้ำ เป็นน้ำปลอมก็ก็ลดอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราขึ้นจากที่นี่ได้ชึบโอเคต่อไปก็กระโดดลง ได้อยู่ครับทุกคนอุ้ยโอเคเอ้ยอะไรเนี่ยอ๋อเราอยู่ในลาวานะครับตอนนี้ข้างล่างโอเคแล้วก็ทำการโดดแบ็กมายังได้อยู่ครับเบอร์รี่เบอร์รี่ก็ยังติดอยู่แต่ว่าผมคิดว่าได้อยู่โอเคเราทำการลงด้านล่างแล้วก็ทำการขุดทิ้งเลยฮะมาดูว่าจะถึงขนาดไหนโอ้โหผมคิดว่าจะชนะหรือเปล่าเนี่ยมีโอกาสโอเคต่อไปเราไปด่าน secret กันชึบ ชึบโอเคตอนนี้เราอยู่ด่าน secret แล้วนะครับก็จะมีทางเลือกเต็มหมดเลยตรงนี้มีตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่ามันจะมีลาวาจริงกับลาวาปลอมอยู่นะครับทุกคนเราต้องลุ้นกันว่าเราจะลงอันถูกหรือเปล่าอย่างแรกเลยลงนี้อุ้ยอันนี้ลาวาปลอมครับเพราะว่าเราเจ็บนะฮะเราทำการลงน้ำตรงนี้เลยโอเคชึบต่อไปครับทำการลงนี้อันนี้ก็ลาวาจริงนะครับเพราะยังเจ็บอยู่โอเคเราทำการแช่น้ำครับ อันนี้คืออะไรอันนี้ก็ลาวาจริงอยู่ครับโอ้โห อันไหนคือของปลอมปะเนี่ยหรือว่ามันปลอมมาเลย เฮ้ยอันนี้ปลอมได้อยู่ โอเคลงน้ำมาชึบตรงนี้ต่อไปนะครับอ่าอันไหนมันอ๋อมันเหลือสามอันใช่ปะโอเคนั่นผมเดาเป็นสีส้มไหมสีส้มไม่ใช่นะครับสีส้มเป็นของจริงลาวาจริงนะครับเพราะว่าเลือดเราลดถ้าเป็นสีเขียวล่ะสีเขียวได้ปะ เฮ้ยสีเขียวได้โอเคขออนุญาตโดดลงเลยลงน้ำสวยๆชึบ ต่อไปนะครับสีแดงปะ สีแดงไม่ใช่ครับสีแดงคือของจริงครับโอเคสีแดงคือของจริงนั่นเป็นสี สีส้มไหมเดี๋ยวโดนลงโดดเป็นสีส้มกันชึบสีส้มเอาสีส้มได้เฉยครับทุกคนครับถือว่าเฟี้ยวง้อเลยฮะอ่าสีแดงปะ สีแดงไม่ใช่ครับสีแดงไม่ใช่อุ้ยอุ้ยร้อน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 โอเคต่อไปสีเขียวว่าเราสีเขียวดูเฮ้ยสีเขียวถูกเฮ้ยอะไรอ่ะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งคือเลขอะไรครับ ชึบ อุ้ยตรงนี้มีกล่องสมบัติด้วยฮะแต่เราจะเข้าไม่ได้เพราะตัวเราอ้วนเกินไปนะครับต้องใส่เลขเลขอะไรอ่ะ เฮ้ยหรือว่าจะเป็นเลขหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งดีแล้วเจอเลขพอดีเลยหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งป่ะ เฮ้ยถูกเฉยมีอะไรอ่ะโอ้โห มีทองในกล่องเต็มไปหมดเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้ามาเก็บที่หลังแล้วกันนะครับด่านนี้ชึบโอเคตอนนี้เราทำการมาแล้วครับเราจะไปต่อนะทุกคนโอ้โหเลือดยังเต็มอยู่เลยครับด่านไฟครับยังไงต่อโอ้โหแช่ได้เป็นชั่วโมงอ่ะโดดปึ๊บ โอ้ยลงหินย้อยจิบนิดนึง ลงไปอุ้ยอุ้ยมีฟงมีไฟอุ้ยอุ้ย ชึบ เรียบร้อยครับผมก็จะเป็นตาราเลโลตาราลาของเรานะครับที่สามารถชนะเป็นเป็นอันดับหนึ่งได้ครับทุกคนโคตรเจ๋งเลยครับบอกเลย buff โคตรโกงครับลองไปเล่นกันดูได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราทำการไปเล่นตัวต่อไปกันดีกว่าโอ้โห ตาราเรโลฉลามใส่รองเท้าโคตรโกงเลยตัวต่อไปครับผมจะเป็นลีลีลีไอ้ลีลีลีตาลาลีลานะครับผมก็จะเป็นช้างนะครับผมเป็นช้างกระบองเพชรนะครับมาดูกันว่าจะสามารถรอดจากที่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวปุ่มแล้วต่อไปก็ก็แค่แปลงร่างเลยแปลงร่างครับผมมาแล้วช้างตัวใหญ่ที่ผมจะมองช้างตัวเองไม่เห็นนะครับเพราะว่าตัวใหญ่เกินไปนะครับก็จะประมาณนี้เลยลักษณะช้างนะก็จะเป็นตะบองเพชรทั้งตัวที่มีบล็อกตะบองเพชรเต็มตัวหมดเลย buff ที่เราได้จะเป็น slowness เพราะว่าตัวมันช้านะครับแล้วก็จะมีเป็น resistance สามเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างใหญ่และถึกด้วย resistance สี่ด้วยนะครับทุกคนคือแบบเลือดเพิ่มโคตรเร็วแต่ทำไมตะบองเพชรเต็มตัวหมดเลยก็ลักษณะช้างจะเป็นประมาณนี้เพราะว่าผมมองตัวเองไม่เจอนะเพราะมันอ้วนเกินไปโดดเลยชึบ โอเคด่านแรกไปได้สวยอยู่ครับโอ้โหมองตัวเองไม่เห็นจริงฮะขออนุญาตมองด้านหน้าก่อนชึบ โอเคลงน้ำโอ้โหเลือดไม่ลดหรือว่าจะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่สามารถชนะได้ลงลาวาปองก็จะมีปัญหาแบบไม่มีปัญหากับผมทุกคนชึบได้อยู่โอเคทางนี้มีคนเปิดทางให้ด้วยครับเราทำการเดินลงล่างก็ได้อะชึบชึบด่าน secret นี้เราไม่ต้องเล่นแล้วเพราะเราเล่นไปแล้วครับเราได้สมบัติแล้วต่อไปเป็นอ่าไฟไฟก็ยังชิวๆอยู่ฮะโอ้โห ชิวจัดเลยช้างตัวนี้เหยียบได้เป็นวันอ่ะผมดูดิเวลาผมเหยียบได้เป็นวันเลยดูดิแบบ โอ้โหไม่สะเทือนน้ำสะเทือนบกเลยครับช้างตัวนี้สมแล้วที่เป็นช้างไทยไม่ใช่เป็นช้างต่างประเทศที่แบบช้างอะไรกันไม่รู้อ่ะหัวเป็นช้างแต่ตัวเป็นเป็นตะบองเพชรยืนคู่กันเลยกับฉลามสุดเท่นะครับทุกคนครับตัวสุดท้ายของเราจะเป็นบอมบาดิโอโคโคดิโอนะผมก็จะเป็นแบบตัวแบบจระเข้ที่มีเครื่องบินติดปีกดูกันว่าเราจะเราจะสามารถบินได้หรือเปล่าลองเหยียบเลยชึบ อ่าเหยียบเสร็จปุ๊บแล้วก็มาแปลงร่างกันดีกว่าทุกคนครับหนึ่งสองสาม มาแล้วจ้าหูยเครื่องบินบอกเลยโคตรเท่บินได้ปะเฮ้ยบินได้ด้วยครับทุกคนครับแต่สิ่งสิ่งที่เรามีนะฮะในตัวจะเป็นอ่า rocket หรือว่าปืนแบบ อาร์ พี จี ปืนระเบิดอะไรประมาณนั้นแล้วก็จะมีกระสุนเพียบเลยครับทุกคนยิงได้ปะอยากลองอ่ะ ปึ๊บต้องใส่อ๋อ reload ก่อนแล้วก็ โอ้โห ยิงหมูตายเลยครับทุกคนครับเดี๋ยวนะแล้วผมจะเล่นดาบไปทำไมวะเนี่ยในเมื่อเราสามารถบินได้ครับทุกคนดูดิเนี่ยโอ้โหโคตรง่ายเลยนะฮะทิ้งระเบิดปึ๊บ เรียบร้อยครับทิ้งระเบิดเรียบร้อยครับโอ้โหเอามายิงอย่างนี้นี่เองโอเค อ๋อมันเล็งอย่างนี้นี่ไงเพราะเราเป็นระเบิดเรามีระเบิดตรงตัวเห็นปะแล้วก็เล็งแล้วก็ยิงปึ๊บ โอ้โหโคตรขี้โกงเลยครับทุกคนครับก็ประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าสามตัวที่ผมเอ่ยชื่อก็ก็จะได้เป็นแชมเปี้ยนในวันนี้ก็จะเป็นบอมบาดิโอคอกาดิโอนะครับอ่ะผมเรียกชื่อไทยแล้วจระเข้เครื่องบินนะฮะแล้วก็จะเป็นฉลามใส่รองเท้ามีขานะครับสามขาด้วยแล้วก็ช้างตะบองเพชรนะครับอันดับที่สี่ก็จะเป็นแม่แม่หนูกาแฟเต้นบัลเล่นะครับแล้วก็อันดับที่ห้าก็จะเป็นตุงตุงกับบีบีมาตาปีมนะครับอันดับที่หกก็จะเป็นโอ้โหไม่ได้เลยครับดินจากาแฟนะครับก็อันดับที่โหลไปนะครับเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่เนาะเออประมาณนี้นะผมก็ประมาณนี้เลยโอ้โหบินโกงมากบินเสร็จปุ๊บยิงได้ด้วย โคตรโกงเลยครับทุกคนครับแล้วยิงแรงด้วยนะไม่ใช่ไม่แรงจบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมแซมมี่ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมเอาตัวละครไหนหรือว่าตัวละครจากเรื่องอะไรหรือว่าจากเกมอะไรหรือจาก mod อะไรให้ผมมาทดลองเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายฝันดีครับฝันดีอะไรวะอ่าหมายถึงว่าเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายกดไลค์ด้วย